สวัสดีครับ รถทุกรถคุ้มๆถูกๆราคาเบาๆย่อมเยาจะต้องได้นะครับ รถที่มีเรียกว่าข้อดีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าเป็นรถทำไมมันถึงน่าใช้ล่ะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ไปบอกกันนะว่าเป็นรถ Vios หนึ่งคันที่นะครับ น่าสนใจในเรื่องของราคานะครับ วันนี้เอามาให้ดูให้รีวิวเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ ราคามันถูกนะครับ และสองนะครับ ด้วยรูปลักษณ์โฉมนะครับ มันก็ทันสมัยนะครับ ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์นะครับ แถมได้รถเป็นปี สิบแปด ด้วยนะครับ เป็นรถปี สิบแปด ด้วยนะครับ อย่างคันนี้ตัว J นะครับ หนึ่งจุดห้า นะ กับราคาดีๆนะครับ ที่บอกเลยว่ามันจะต้องได้จริงนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับพี่ๆครับ ซื้อมือสองสักคันนะ ผมบอกเลยว่าซื้อแบบนี้นะครับ ใช้ยาวๆคุ้มๆนะครับ หกปี เจ็ดปีผ่อนสบายๆนะครับ ผ่อนแค่งวดละ ห้าพัน กว่าบาทเนาะ ผ่อนงวดละ ห้าพัน นะครับ แถมนะครับ ได้รถที่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดไม่พอครับ ในเรื่องของตัวการดูแลง่ายมากครับ นี่คือ Vios นะครับ ก็ถ้าเอาสักคันหนึ่งนะ ผมว่า Vios จบนะครับ จบสุดแล้วนะครับ ฟังก์ชันไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปกำลังดีนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็เรียกว่าก็มีให้เพียบพร้อมนะครับ เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะ สภาพสวย สภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าต่างๆครับ multi-reflector แบบนี้เงาเงาฉ่ำๆนะครับ กันชนหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับ และตัวรถนะด้วยความที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มันดูแลง่ายครับ โดนฝุ่น โดนแดด โดนลม โดนฝนนะครับ สีไม่ด่างนะครับ สีไม่ด่าง สภาพไม่เสื่อม ไม่โทรมนะครับ เรียกว่าเป็นรถอมตะแล้วกันนะครับ ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับ เรียกว่าใช้จนลูกหลานเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ เราซื้อแล้วคุ้มจริงนะครับ Vios ตอบโจทย์นะ แล้วดูครับ คันนี้นะ ฝากระโปรงเดิมสภาพสวยครับ แม็กนะครับ ได้เป็นตัวแม็กนะครับ แท้ๆนะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ แล้วก็เป็นแม็กลายสีเทาเข้มๆนะครับ สภาพเดิมยางกุดเยียนะครับ ยางกุดเยียนะครับ ดอกใหม่นะ สภาพเดิมนะครับ อ่ะ สภาพเดิมนะครับ กระจกรอบคันก็เดิมนะครับ กระจกนะ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟฟ้านะ พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็รอบคันเนี่ยได้เดิมหมดเลยนะครับ อ่า นี่หลังคามีรอยหน่อยนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวขัดให้นะครับ เดี๋ยวขัดให้ ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร อย่าไปแต่ไม่เห็นนะ แต่ไม่เห็นนะครับ พอรถเพิ่งเข้ามานะครับ เห็นตรงไหนไม่ดีอะไรแก้ให้หมดครับ รถเป้นะครับ บอกเลยมีทำสีไหมมีครับพี่ มือสองไม่มีทำสีจะแปลกนะครับ เพราะว่าเป้ขายรถเนี่ยไม่ได้ขายตามสภาพนะ เก็บรายละเอียดให้นะครับ ตัวเช็คให้หมดนะเนี่ยโครงสร้างเป็นยังไงดูให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมดูให้หมดนะครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ต้องปกไม่ขายนะครับ ก็ต้องดีต้องเดิมต้องเดิมต้องสวยนะครับ คอนโซลสวยงามนะครับ แล้วก็พวกเอกสารเล่มทุกอย่างมีให้ครบนะครับ พัฒนาลิสซิ่งรถสวยงามนะพัฒนาลิสซิ่งครับ นี่รถร้อยแปดแรงม้าครับ สวยคุ้มถูกครับ สนใจจะจับจองได้นะครับ เบาะได้เบาะผ้านะลายกราฟิกสวยงามครับ เบาะผ้าสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับอ่ะถ้าเราซื้อนะครับ เนี่ยมันต้องไม่ไม่มีรอยแกะรอยไขนะ เพราะว่าตรงนี้มันห้ามโดนชนนะ เนี่ยเดิมๆเห็นไหมเนี่ยครับ เดิม แผ่นเพจอยู่ครบครับ แผ่นเพจอยู่ครบ หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะอ้าวคันนี้นะครับ ถือว่าราคาสวย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน โครงสร้างเดิมนะครับ แล้วดูนะ นี่สปอยเป็นอาร์ก็เดิมนะครับ เดิมๆนะ เนี่ยเดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยครับ เบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ นี่เดิมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ถึงสองจุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุดนะครับอ่าสภาพเดิมสวยงามนะครับ ส่วนสีสันผิวพรรณรถก็ได้เดิมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปให้ดูในส่วนของตัวพวกสภาพด้านในนะครับ รถเนี่ยสภาพเพิ่งเข้าจริงๆนะครับ โครงสร้างถือว่าเดิมเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับ หัวน็อตประตูนะต้องเดิมแบบนี้นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเซ็นเซอร์ประตูอยู่ครบอ่ะเดิมนะครับตะเข็บเป็นอาร์คก็เดิมเห็นไหมสวยงามนะครับ เดิมๆเลยนะครับเบาะผ้ากระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ นี่พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แล้วก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับคันนี้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ก็ถือว่าราคาได้ดีเลยนะครับ ไมล์ก็แสนกว่าๆนะครับ ไมล์แสนเจ็ดประวัติศูนย์นะครับ นี่เห็นไหมไมล์แสนเจ็ดนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบครับ แล้วก็ ยู เอส บี ชาร์จ หรือจะเป็นต่อเครื่องก็ได้ หรือ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีครบนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ มีครบทุกอย่างนะครับ แล้วผ่อนไม่แพงผ่อน ห้าพัน นะครับ เงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็ซื้อได้นะครับ เนี่ยครับหมื่นสามถ้าเอาสบายๆหมื่นห้านะครับเดี๋ยวนี้เงินเดือนรายรายรายวันก็เท่าไหร่อ่ะสี่ห้าร้อยแล้วนะ ก็น่าจะหมื่นห้าได้อยู่นะ เนี่ยครับ ซี ดี ก็มีนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีครบมาเลย แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ เนี่ยใช้ได้ปกตินะครับ ไม่แสนเจ็ดอ่ะตอบโจทย์นะครับ ราคาถูก ราคาถูกนะครับ ซื้อได้นะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แล้วก็ด้านหน้าเครื่องต่างก็เดิมนะครับเป้บอกเลยนะซื้อได้นะครับ กับราคาแบบนี้นะ ถือว่าได้รถสวยรถถูกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ อยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับ ก็คันนี้นะครับเป้บอกนะว่าราคาถือว่าสวยนะครับ ถือว่าถูกถือว่าคุ้มนะครับ เปิดฝาหน้าเครื่องเดี๋ยวให้ดูนะครับ เครื่องนะครับเป็นตัวเดียวกับตัว Vios นะครับ เครื่อง Dual วี ที ไอ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ โครงสร้างเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับผมก็หลบซ้ายขวาเดิม ฝาเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขาย ตาปั๊มโตโยต้าก็เดิมครับ เครื่องเดิมดิ้งปกตินะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้าเดิมระบบแอร์ทุกอย่างเดิมนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนของเหลวตรวจตรวจเช็คสปาให้นะครับ น้ำ coolant ต่างๆนะครับ ตรวจเช็คให้หมดเลยนะครับ ฝาก็เดิมนะครับ เราขายรถเนี่ยไม่ได้ขาดตามสภาพนะมีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ ก็บอกเลยนะครับ เสน่ห์รถมือสองนะครับ ถ้าจะซื้อรถสักคันนะครับ ได้รถเดิมรถดีไม่พอครับ ต้องมี warranty จากการขายให้นะครับ แบบนี้นะครับ รถอยู่ที่เสรีไทยหกเอ้ยขออภัยครับ สุวินทวงศ์สี่สิบหก ครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ มาหาเป้ได้เลยนะครับ เป้รีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับ และจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียใจว่าอยู่ต่างจังหวัดคุณเป้ผมจะซื้อยังไงนะครับ บอกเลยนะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ เป้วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ รถเนี่ยผมบอกเลยนะว่า รถเรานะครับ คัดเกรดครับคุณภาพจริงนะครับ รถสวยรถดีนะครับ มาหาเราได้เลยนะ บอกเลยว่าเป้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ต้องเดิมต้องดีต้องสวยแบบนี้นะครับ ให้ดูนะ ว่ารถมีรถรถมีเยอะนะครับ มีหลายคันนะครับ ตั้งแต่หน้าใหม่เอทีแบบนั้นก็มีนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ ใหญ่โตนะครับโคตรเยอะนะครับ รถเยอะมากนะครับ มีไทยพัฒน์เอาไว้ตั้งศูนย์ส่งล้อเปลี่ยนของเหลวให้ลูกค้าทุกคันทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ก็เปลี่ยนให้ครบแบบนี้เลยนะครับจากคันนู้นวีออสนู้นเลยครับ ก็เรียกว่าเราเปลี่ยนอยู่นะครับนะอ่า เนี่ยครับ แบบนี้นะครับผ่อน ห้าพัน สนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สนใจวีออสสักคันโทรหาเป้ครับรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูกโปรก็คุ้มนะครับ แล้วก็มี warranty ให้ด้วย สนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ หรือนะครับ add ไลน์ D P A E underscore D I M O N D ครับอ่ะวันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับกับรถสวยๆแบบนี้ รถเก๋งน่าใช้ครับ เครื่องพันห้าเบนซินนะประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ กิโลลิตรครับ ใช้ดี น่าใช้ผ่อนถูกผ่อนสบายครับ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมทักมาโทรมานะครับผม สวัสดีครับ